าวเดียวข่าวเดียว,ว,ยวที่ดูเหมือนจะกลบกระแสะความสนใจในเรื่องอื่นๆนะคะก็คือภาพข่าวที่ส่งต่อกันในโลกสื่อสังคมออนไลน์เป็นภาพที่สันนิษฐานกันว่าอาจจะเป็นภาพของดาราสาวคนหนึ่งถูกสามีทําร้ายรายละเอียดเรื่องนี้ก็คงจะต้องผ่านการเปิดเผยนะคะว่าข้อเท็จจริงคืออะไรแต่คําถามที่กําลังเกิดขึ้นก็คือคนสนใจปัญหานี้เพราะว่าเกี่ยวกับความรุนแรงในบ้านหรือว่าสนใจเพราะว่าข่าวคราวนี้เกี่ยวข้องกับคนดัง คิดจะกำลังสองวันนี้กับอาจารย์ชริดาพรส่งสัมพันธ์ค่ะตกลงสนใจเพราะว่าเกี่ยวกับคนดังหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของความรุนแรงในบ้านค่ะอาจารย์คือจริงๆแล้วอยากจะชี้อย่างนี้นะคะว่าสังคมไทยเนี่ยนะคะเวลาที่จะพูดถึงเรื่องสามีทําร้ายภรรยาหรือว่าการทําร้ายกันในในครอบครัวเนี่ยเป็นที่ที่พูดยากมากเพราะว่าคนไทยเนี่ยสามารถจะขบขันกับการที่สามีภรรยาทะเลาะ ตีกันได้นะคะอาจจะเป็นเพราะความเคยชินจากการอ่านกระตูนประเภทขบขันทั้งหลายนะคะเรามีภาพภรรยาตัวอ้วนใช่ไหมถือกระบองคอยดักตีหรือคอยทําร้ายสามีที่ผอมกระลองอย่างเงี้ยนะคะเราขำเกือบเรื่องแบบนี้ได้นะคะคุณนัฐาแล้วก็มองว่าไม่ใช่ปัญหาจริงจังที่จะต้องมาคิดกันนะคะพอเราเห็นเป็นเรื่องตลกเนี่ยมันกม็มันก็มองข้ามสิ่งเหล่านี้ไปนะคะอยากชวนดูตัวเลขนิดหนึ่งนะคะว่าถ้าเรามองเฉพาะสถิติในประเทศ ไทยเนี่ยนะคะของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเนี่ยผู้หญิง38รนะคะภรยา38ี่ยถูกสามีตัวเองทำร้ายแต่ถ้าดูภาพใหญ่ในระดับโลกเนี่ยหใน3ของผู้หญิงในโลกนี้ถูกทำร้ายโดยคนใกล้ชิดหรือโดยคนในครอบครัวเรื่องนี้ใหญ่มาก ที่ผ่านมา,มาผู้หญิงก็คงจะไม่ได้โวยวายเพราะรู้สึกว่าถ้าพูดออกไปแล้วก็จะอายเองหรือว่าถูกสังคมตั้งคําถามเองหรือเปล่าคะสังคมเนี่ยประหลาดนะคะไปมองว่าคนที่เป็นฝ่ายถูกทําร้ายเนี่ยต้องเป็นฝ่ายอับอายมากกว่าจะไปมองที่ผู้กระทํา จะต้องเปลี่ยนยังไงคะอาจารย์กับการมองเรื่องนี้เปลี่ยนค่านิยมก็คงยากแต่ว่าต้องพยายามช่วยกันคิดช่วยกันเปลี่ยนด้วยไหมคะเวลาที่คนไทยมองประเด็นเรื่องการทําร้ายกันในครอบครัวเนี่ยนะคะเรามีแนวโน้มจะมองไปที่ตัวบุคคล ชันเกี่ยวกับกรณีข่มขืนกระทำจำราะ่ะคือเรามองไปว่าคนที่กระทำเช่นนี้ได้เนี่ยคือคนเลวหรือคนไม่ดีนะคะ,ะเพราะฉะนั้นถ้าเราจัดการกับคนเลวหรือคนไม่ดีนี่ซะเรื่องนี้ก็จะจบนะคะกรณีการทำร้ายกันในครอบครัวสามีทำร้ายภรรยาเนี่ยจะถูกอธิบายว่าเป็นเรื่องของคนนะคะที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับปัจจัยชุดหนึ่งนะคะก็คือ,อเล่า นะคะยานะคะเป็นคนบ้ามีความเครียดหรือเป็นคนจนถ้าคนที่มีปัจจัยแบบนี้ก็จะกระทาความรุนแรงกับภรรยาตัวเองนะคะคนที่ไม่มีองค์ประกอบเหล่านี้ก็ไม่เป็นไรนะคะก็กลายเป็นว่าพอเรามองแบบนี้เราก็จะมองไปที่ตัวคนโทษที่ตัวคนนะคะแล้วพวกเราทั้งหลายที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยก็สถาปนาตัวเองเป็นคนดูและคนด่า นะคะก็คือดูว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็รุมด่ารุมประนามโดยไม่ได้คิดว่าแล้วเราเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรือเปล่าหรือเรามีส่วนอย่างไรไหมนะคะคือการที่จะแก้ไขได้เนี่ยอาจจะต้องมองไปที่ปัใจจัยในเรื่องความเชื่อค่านิยมของสังคมนะคะซึ่งพอพูดเรื่องปัจจัยความเชื่อค่านิยมทีไรก็จะมีคนที่ไม่ค่อยชอบใจเพราะมันฟังดูยุ่งและยาก ทีนี้ถ้ามาดูในกรณีการทำร้ายในบ้านนะคะโดมิสติกไฟเลเชื่อว่าเกิดเป็นปัญหาใหญ่มานานแล้วเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นข่าวเพราะว่าคนที่ถูกทำร้ายไม่ได้ออกมาเป็นข่าวอีกคำถามนึงก็อาจจะเกิดขึ้นว่าถ้าเกิดขึ้นในครอบครัวมากๆจริงๆทำไมคนที่ถูกทำร้ายซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นฝ่ายภรรยานเนี่ยยังทนอยู่ค่ะ,ะมันอธิบายได้ด้วยด้วยเรื่อง สามเรื่องใหญ่ๆนะคะประการแรกเนี่ยก็คือเรื่องของการพึ่งพิงในทางเศรษฐกิจนะคะคือผู้หญิงจำนวนหนึ่งเนี่ยพึ่งพิงสามีนะคะคือสามีเป็นฝ่าย หารายได้หรือว่าสามีเป็นผู้ครอบครองทรัพย์สินครอบ,บ,บครัวนะคะตัวเองไม่มีทรัพย์สินในอีกส่วนหนึ่งเนี่ยนะคะก็จะเป็นเรื่องของการพึ่งพิงทางอารมณ์นะคะเช่นมีความรู้สึกค,คือแน่นอนน่ยภรรยาจํานวนหนึ่งยังรักสามีนะคะก็เป็นเรื่องของความรักและความผูกพันนะคะและ,อ,ะอีกปัจจัยหนึ่งเนี่ยก็คือคงปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นความกลัว นะคะก็คือกลัวว่าถ้าตัวเองเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ไปนะคะไม่รู้ว่าสามีจะตามไปทําร้ายจะตามไปฆ่าหรือเปล่าและแน่นอนความกลัวอีกส่วนหนึ่งนไม่ใช่กลัวความปลอดภัยของตัวเองเท่านั้นส่วนหนึ่งกลัวว่าลูกของตัวเองจะถูกทําร้ายนะคะแล้วก็อยากจะรักษาครอบครัวเอาไว้เพื่อความสุขของลูกอะไรแบบนี้สามเรื่องใหญ่ๆเนี่ยนะคะฟังดูแล้วเหมือนเล็กๆอะ่ะ แต่ว่าถ้าเราเป็นคนที่อยู่ในสถานการณ์แบบนั้นมันจะทําให้เขาไม่สามารถจะเดินออกจากความสัมพันธ์ที่มีความรุนแรงได้ง่ายๆคนที่จะทําร้ายคนอื่นเนี่ยควรจะตั้งต้นคิดยังไงคะอาจารย์ต้องยอมรับอย่างนึงนะคะว่าคนที่อ,อ,อาจจะจะดื่มเหล้านะคะหรือว่าใช้สารเสพติดหรือว่าอะไรเหล่านี้นะคะหรือมีความเครียดเนี่ยไม่ใช่คนเหล่านี้ทุกคนทําร้ายภรรยา ะะก็จะมีองค์ประกอบที่ตัวคนอยู่ไม่ใช่น้อยนะคะว่าทำไมคนบางคนจึงทำร้ายภรรยาได้นะคะแต่ที่นี้อยากชวนคิดนะคะเชื่อว่าคุณผู้ชมจำนวนหนึ่งเนี่ยไม่ได้มีประสบการณ์เหล่านี้เองนะคะมีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่ใช้ความแรงแบบนี้นะคะแต่ว่ามันจะมีแง่มุมบางแง่มุมที่เกี่ยวข้องกับตัวเราที่ชวนคิดเร็วๆนะคะอย่างแรกเนี่ยความเชื่อว่าเราเป็นคนนอก ไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับครอบครัวคนอื่นนะคะ,ะมันเลยทําให้ประโยคที่ว่าเรื่องของผัวเมียคนอื่นอย่ายุ่งเนี่ยมันศักดิ์สิทธิ์มากแล้วมันกลายเป็นอะ,อะไรที่บังตาเราอะ จากการเห็นการกระทำความรุนแรงซึ่งหน้าในหลายครั้งนะคะจะ<ห>ทอา <คน S 1> อย่างไรควรจะหาทางเข้าไปยุ่งถ้าเห็นความรุนแรงอยู่ตรงหน้าคือพอพูดอย่างนี้นะคะก็จะนําไปสู่ปัญหาทันทีว่าทุกคนก็จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของอเรื่องส่วนตัวของของคนอื่นนะคะความพอดีมันจะอยู่ตรงไหนนะคะจะทําอย่างไรจึงจะไม่วางเฉยเวลาที่เห็นความรุนแรงตรงหน้าในขณะเดียวกันก็เคารพความเป็นส่วนตัวของคนอื่นด้วยนะคะหรือการเรียกร้องให้ผู้ชายเป็นผู้นํา ครอบครัวนะคะออซึ่งมันนําไปสู่ความเครียดมากการเป็นผู้นาครอบครัวเนี่ยผู้ชายจํานวนมากทําไม่ได้นะคะแล้วมันเครียดนําไปสู่การใช้ความรุนแรงนะคะหรือความเชื่อในระบบผัวเดียวอย่างเคร่งครัดผู้หญิงต้องซื่อสัตย์กับสามีนะคะการที่ผู้หญิงไปมีความสัมพันธ์ซ้อนกลายเป็นเรื่องใหญ่มากนะคะแล้วเราเรา,เราบางคนเนี่ยเชื่อว่าถ้าผู้หญิงไปมีความสัมพันธ์ซ้อนนะคะผู้หญิงก็สมควรแล้วจะถูกกระทําความร,รุนแรงแบบนี้นะคะจะทําอย่างไร กระบวนการที่จะพาคนที่ถูกทำร้ายเนี่ยกระบวนการที่จะพาตัวเองออกมาจากวังวนที่ถูกทำร้ายเนี่ยอันดับแรกควรจะตั้งต้นคิดยังไงคะอ,อ่อคือ,ค,อคือบางทีนะคะเรื่องแบบนี้เนี่ยมันใช้เวลานะคะกว่าที่คนจะเดินออกจากความสัมพันธ์ไม่ว่าจะรูปแบบไหนนะคะได้นะคะบางทีเนี่ยกออ็อาจจะต้องคิดใครค่รวนนะคะว่าตัวเองกำลังเผชิญหน้ากับอะไรนะคะแล้วก็ การทนอยู่นะคะยอมทนนะคะกับการกาะทำความรุนแรงเช่นนี้มันดีกับตัวเองและดีกับคนที่เราให้ความสำคัญมากๆเช่นลูกเนะี่ยจริงหรือเปล่านะคะเ,เราเอ,อ,อยากจะเห็นอะไรนะคะในชีวิตกันแน่จริงหรือไม่ว่าจะสามารถเปลี่ยนผู้ชายนะคะเปลี่ยนสามีได้จริงหรือเปล่าว่าความรุนแรงแบบนั้นเป็นแค่เรื่องเพียงครั้งคราวนะคะอาจจะต้องตั้งคำถามแบบนี้ซ้สำๆ นะคะในขณะเดียวกันสังคมนะคะและรัฐเนี่ยก็คงจะต้องอมีตัวช่วยผู้หญิงที่ต้องการจะออกจากความสัมพันธ์เหล่านี้มากพอและตัวช่วยเหล่านี้ต้องยืดหยุ่นพอนะคะกับสถานการณ์ที่แตกต่างกันของผู้หญิงด้วยจากกรณีที่เกิดขึ้นที่ดูเหมือนจะเป็นข่าวซุบซิบ ก็คงจะไม่ใช่เรื่องซุบซิบกันอีกต่อไปแล้วนะคะเพราะว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งกรณีศึกษาเรื่องของความรุนแรงที่เกิดขึ้นในครอบครัวและทำให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่สลับซับซ้อนแต่ว่าก็ต้องพยายามหาทางออกค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ